สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พาคนน้อยมาย่างเล่นป่ากระเทียมป่าใหม่เด้อค่ะเด้อป่าใหม่ ซึ่งเราไม่เคยมาเลย แม้แต่กระทั่งปีที่แล้วเขาก็บ่เคยมาค่ะ เดี๋ยวสิมีเซอร์ไพรส์ปีนี้ป่านี้มีหลายอย่างเนาะค่ะนะ ป่านี้มีแย่อะชีส first ชีสเอาชีส สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ แมนหมดเด้อค่ะ แมนหมดค่ะ แมนหมด ป่านี้ไม่ได้มีแค่กระเทียมเด้อค่ะเด้อ ปีนี้เดี๋ยวจะเฉลยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามีหยังแน่ ปวด Yes see พาสปอร์ต see อืมงามเลยพี่น้องมึงเนี่ย งามงาม Yeah sit โอเค แม่มานั่งนี่ว่าซั่นว่า มานั่งชมวิวนี่ว่าซั่น
Mor, har du,
Yeah
har du, har du selv,
Yeah
selv, selv, selv,
Oh shit has got
selv, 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 selv,
อุ้ย
mor, selv.
ห้าน้อง fisk เนี่ย วะมีปลาบ่นี่ Pas på gå sammen med far først ไปฟื้นเลยแม่ฟ้าไป ครับฟื้นเลยsammen med far først ไปก็อย่า
Mor.
สิพายางเบิ่งเด้อค่ะเด้อพูนทางพูนกระสุดลูกหูลูกตา จะพาเดินดูนะคะ พูนน่ะอย่าฮอลล่ะ งามแท้ งามแท้
Se, selv.
Yeah Ja hold la gå gå sammen med far først den vej ไป เย้
Mor. Mor.
มีป้ายบอกด้วย
Oh, mor.
ว่ามีอะไรมั่ง
Far.
มีผักมีดอกไม้ อย่างแน่
Den der fanger fisk.
มีนกมีเห็ดอย่างแน่มีป่าก็มีโอ้ตาย
Mor, den der.
แย่เด่นเด้อป่าก็มีนกเป็ดน้ำก็มีมีบอกหมดค่ะ
Mm.
อันใดห้ามบ่ห้ามเพิ่นก็สิเขียนลงในป้ายนี่ไว้เนาะค่ะเนาะไปจ้าพูดนะมา
Fisk. No.
come come come
No, mor.
Yeah, come come come
Den der fisk.
Yeah, fish cat come ไม่บ่มีเห็ดนางล้มสินี่ต้นนี้ฮัลล่ะหน้าฮ้อนนี้พาเด็กน้อยมานั่งกินข้าวได้สบายเลยนี่
Mor.
Yes, cat.
Mor, mor, six,
Yeah. Yeah, kick den vej ว่าซั่นโอ้ยม
nine, mor,
อย่า
se.
โอ้ทางแผนที่บอกทางว่าต้องย่างไปหันไปนี่ โอเคห้วยห้วยตกปลาก็ได้นี่ ตกปลาก็ได้นี่พี่น้องคะตกปลาก็ไล่นี่
Wow.
อย่าใช้คำแพ้สกัดแม่นเห็ดป่ะนี่ นอนอยู่ขอนนี่ ขอนนอนนี่ดิแม่นเห็ดหยัง นี่
Mor, der var en nu.
อย่า
Nu.
ว้า
Nu.
เอาไปลงไปไป Pas på อีกก็
Okay.
โอเค
Den.
เออโอ้จอซินสแต็กนู่ว่าจัดโอ้ยมาเล่นน้ำก็ได้เด้นี่พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำก็ได้เด้อค่ะนี่ฮอดยามฮ้อนนี่ มาเล่นน้ำก็ได้ค่ะ โอเค
Far, hallo.
ไปเอาไปหาตัดกระเทียมมานี่ให้พ่อกับลูกเล่นอยู่นี่ยายอมชิรัก สวัสดีครับเปกาทูสวัสดีครับ Så I leger her, mor på vi løg, okay?
Cigarella.
เออโอ้ยกอลีลาจังไดไปเล่นน้ำพอปัดเลียนมาก้นซ้ำคำจารูปอ่ะรูปอัพทางที่เราผ่านมาว่าหันบ่เก็บแต่ค่ะเพราะว่ามันอยู่มอ เพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ริมทางแต่ก็บ่ริมดอก เขาสิมาสำรวจป่าใหม่ ว่าเราจะเจออะไรนะคะเนาะฮะเรียนแน่ไอรถเจ้า มาย่างเลาะเบิ่งคักแล้วก็มาลงมือตัดกันเลยจ้า นี่ค่ะงามเลยมันใกล้คลองมันใกล้น้ำพี่น้องค่ะ ใกล้น้ำเลยงามคักเนาะค่ะเนาะ กำลังดอกขึ้นค่ะป่านี่สงสัยที่ขึ้นนั่นนะ ขึ้นที่หลัง ป่าที่พวกเขาอ่ะนะ อันตัดก้อนเนาะค่ะนะ Yes cat ยังไง งามเลยค่ะ สวยงามมาก ดอกกำลังขึ้นค่ะ ป่านี่ดอกกำลังขึ้น กำลังขึ้นหน่อยหน่อย Så går så med far skat. ตัดอยู่ผู้เดียวมือกระชนกล้องปิดอยู่ผู้เดียว เด้อค่ะเด้อเฮาตัดบ่ฮอดหัวเด้อค่ะเด้อ เฮาตัดบ่ฮอดหัวเอานึกว่าตัดถือซุมนี่ อันเฮาตัดบ่ฮอดหัวบ่มีตายเด้อค่ะเด้อผู้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตัดขนาดนี้ไม่สูญพันธุ์แล้วเหรอฉันบ่มีสูญพันธุ์เด้อค่ะหัวอยู่ใต้ดินไม่มีตายนะคะ หัวอยู่ใต้ดินไม่มีตายจ้าแล้วป่ากระเทียม ที่ อยู่เดนมาร์กที่จะตัดอยู่นี่แต่ละป่านี่พื้นที่นี่ ยาพื้นที่นี่สิเป็น หลายสิบไร่เด้อค่ะเด้อ หลายสิบไร่จ้า เขาตัดกินด้ามมือละตามือละตานี่ไม่มีดับไม่มีจิบเนาะค่ะเนาะ ไม่ตายจ้ะ
Mor kommer der vej.
เนี่ย ยาก็ซัมแม่ไฟก็ อีกจักน้อยนี่ สิมี big surprise อยู่ป่านี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพามาเพราะว่ามันคนละฤดูกาล กับ big surprise เฮา ไอจ๋องจ๋องว่าตะเลียนเล่นแน่
Mor.
อากาศเย็นลมมื้อนี้ค่ะมื้อนี้ลม
Mor.
Yeah
Væk.
det er væk skat.
Mor.
Ja
Væk.
Ja โอเค นั่งเล่นอยู่หันก่อน อากาศเย็นไอละ ดีแต่ว่าเอายาพ่นมานำ คนขี้โรค พี่น้อง คนขี้โรค หาแต่แนวเป็น อืม ป่านี่เขาก็ขึ้นค่ะ ของก็ขึ้นเบื้องทรงเพราะว่า ดอกของก็สิโผล่ขึ้นมาจากดิน ดอกของก็สิโผล่ ค่ะ ตัดต่อเลยจ้า ตรงนี้ค่ะ ป้านี่ขึ้นที่หลัง เบิ่งดอก ดอกของกระโพค่ะ ต้น ดูลำต้นนะคะ yes ค่ะ ดูลำต้นนะคะ ล้มคักมื้อนี้ล้มคัก Yeah. Dygtig skat. โอ้ย แหงฟินก็ปลาเก่าเด้อพี่น้องค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆหมกๆ คุณน่ะ บ่เครียด
C five six five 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 six six four five six two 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 six.
บ่ต้องย้านมันจิบเด้อค่ะเด้อบ่ต้องย้านมัน มันสูญพันธุ์เด้อค่ะ ไม่มีสูญพันธุ์ เด้อค่ะเด้อ ไม่มีสูญพันธุ์จ้า เฮากินเป็น กินเป็นเฮาก็ได้กินโดนบ่แม่นว่าเฮาสิ กินให้มันดับนอดับแนว หรือว่ากินให้มัน ดับสูญไปจากโลกเนาะค่ะเนาะ เฮากินเนี่ยเฮาก็คือว่า เฮารู้วิธีกินแล้วเฮาก็จั่งกล้าตัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
Yeah.
Nej. Ja.
สิได้ว่าคือยายจำลองเด้ ใช้จักรยานในการชม ใช้จักรยานในการชมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อุ้ยเบื้องต้นพี่น้องค่ะ ใช้จักรยานในการชม โอ้ยอย่าห้องไรที่จักไร ใช้พิจารณญาณในการชมและการฟังในคำอธิบายแต่ละคลิปนะคะ แล้วก็ตั้งและแต่ละประเทศบ่คือกันค่ะ เดนมาร์ก เดนมาร์กตำรวจไม่จับนะคะ งามค่ะ สวยงามตามท้องเดี้ยง ขาวจะรัวจะเดีย เอา ได้ค่ะ โอ้ยหนีเนี่ย ตัว
Mor, se der var nummer.
ไป เออไปไปหาน้าป่านไปก็น้องปีใหม่ไป มื้อนี้น้าป่านก็น้องปีใหม่บ่ได้มานำเด้ มาตัดมาตัดกระเทียมมาตกปลาสิ้นจังใดดอก
โอ้ย ซิดปลาซิดสาทาง ผักเนาะแต่ละคน เออ เป็นจังไดได้ เป็นจังไดไปป่ากระเทียมมันจะได้กระเทียมเมื่อเท่านั้นแล้ว
แมนมาป่ากระเทียมก็ได้กระเทียม
ใช่ สีคุณนี่เสียห้าเมตรนิ้วซอก
คุณนายปะละโทรมา ตรงนี้ค่ะ สวยงามเหมือนเดิมคุณนายปลาร้าเอ๋ย
คุณนายปลาร้าคิดว่าปลาซิด
คุณนายปลาร้าคิดว่ายายตาไปตกปลา ยายตามาตกกระเทียม
อันนี้แหละเขาว่าขั่วเขาขั่วมาพริกผ้า
เออ
ยกปาก
หาเคียงถ่าแล้วผู้นึงมาตกปลาเอาติ คักไล่ พี่น้องค่ะมึงเนี่ย งามคัก มื้อนี้ ป่าใหม่นะคะป่าใหม่เด้อพี่น้องค่ะ ได้เต็มตาแล้วค่ะสิไปแบ่งน้องสาวลาเซเลอร์มูนนำ นางหมักกินคัก เอาอีกกอนี้สุดท้าย ก็พอแล้วค่ะ เนี่ย ยายตานี่อยู่ท่ามกลางความสวยงามเด้อค่ะเด้อ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติความสวยงาม ใจร่มๆนะคะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วจะมีความสุขจ้า อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วทุกอย่างก็จะดีนะคะมีความสุข ถ้าใจไม่ร่มใจไม่เย็น เฮ็ดให้เฮารุ่มร้อนเด้อค่ะเด้อ ทำให้เรารุ่มร้อน ซะ พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เต็มตาแล้วจ้า นี่นะ เต็มกระตาแล้วจ้ะเต็มกระตาแล้ว ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามน้องเปิ้ลน้ำได้นะคะเด้อแม่ลูกพาเลาะพากินเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายตากะขอให้พี่น้องสุขุสุคนสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะมีความสุขหลายๆถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า